แฟนคลับแห่ห่วงใบเฟิร์น พิมพ์ชนก วูบกลางกองถ่ายถูกส่งตัวโรงพยาบาลด่วน ทำเอาแฟนๆที่ติดตามถึงกับออกอาการเป็นห่วงอย่างสุดๆ เมื่อเห็นภาพนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ นอนแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล โดยในอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า สุดยื้อเกมไปหนึ่ง ต้องขอโทษทั้งกองหนังกองละครเลยนะคะ ตอนนี้คุณหมอให้น้องแอดมิทเพื่อรอดูอาการค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ร่วงกลางกองถ่ายไม่ไหวบอกไหวตลอด ซึ่งเมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกรู้สึกตัว เธอก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ พร้อมขอโทษกองละครและงานต่างๆที่ทำให้ต้องเลื่อนคิวออกไปก่อน ใบโอเคขึ้นมากแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความเป็นห่วงจากทุกคนเลย ต้องขอโทษกองละครและกองหนังของหนู รวมถึงพี่ๆทีมงานและนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ เกินต้านจริงๆ ข่าวดังบันเทิงขอให้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหายป่วยและกลับมามีรอยยิ้มที่สดใส ส่งให้แฟนคลับได้เหมือนเดิมเร็วๆนะคะ